คนจนยิ่งทำงานยิ่งจนนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะว่าพอคนจนได้เงินมาเขาจะไปซื้อหนี้สินครับ ส่วนคนรวยเขาจะไปซื้อทรัพย์สิน เขาก็เลยยิ่งรวยขึ้นไปอีก เพราะทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า ส่วนหนี้สินมันทำให้เงินไหลออกครับ คนจนชอบใช้เงินตอบสนองความต้องการในปัจจุบัน แล้วก็ไม่ค่อยเก็บออม หลายคนก็ดันเอาไปซื้อหนี้สินด้วย และยิ่งทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋า เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ผมถึงได้บอกไงครับว่ายิ่งทำงานยิ่งจน อย่างมือถือเนี่ยมันเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน ถ้าเราซื้อมาใช้ทำธุรกิจมาขายของออนไลน์ หรือแม้แต่มาเสิร์ชหาความรู้มาเรียนออนไลน์ มันก็เป็นทรัพย์สินครับ แต่ถ้าเราเอามา F ของโดยเฉพาะตอนโปรต่างๆ แบบ5/5 6/6 ผมบอกเลยควรระวังตัวเองมากกว่ามิจฉาชีพอีก ทุกครั้งจะซื้ออะไรนะครับ ถามตัวเองก่อนว่านี่มันทรัพย์สินหรือหนี้สิน อย่าไปเชื่อคำว่าของมันต้องมีครับ นอกจากปัจจัยสี่แล้ว ไม่มีอะไรที่เราขาดแล้วเราจะถึงตายครับ เชื่อผม เริ่มต้นจากเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยมาคิดว่าจะเอาเงินไปลงทุนในทรัพย์สินอะไร มันไม่ใช่ว่าหุ้นทุกตัวหรืออสังหาต่างๆ มันจะเป็นทรัพย์สินนะครับ บางตัวได้มาแล้วทำให้เงินเราเสื่อมมูลค่าลงอีกต่างหาก พวกนี้เราต้องไปหาความรู้เองครับ อย่าบอกว่าตัวเองอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาส ความรู้ฟรีมันมีอยู่เต็มอินเทอร์เน็ตไปหมด คอร์สออนไลน์ก็มีมากมายครับ หรือเพื่อนๆจะไปเสิร์ชใน Google เองก็ได้ มันมีหมดครับ ถ้าเรามีเวลานอนดู TikTok ได้ ทำไมเราจะหาความรู้ไม่ได้ครับ ใช้มือถือในมือเราเปลี่ยนให้มันเป็นทรัพย์สินสิครับ แล้วตอนนี้เพื่อนๆใช้มือถือดูช่องผมถึงช่วงนี้แล้ว มือถือและความรู้ของเพื่อนๆก็คือทรัพย์สินแล้วครับ